เราเปิดแอร์หน้าร้อนใช่ไหมครับ เราเปิดแอร์หน้าร้อน บางทีเราเปิดพัดลม ควบคู่ไปด้วย เราเปิดพัดลม เราหันพัดลมหน้าตรง เปิดใส่ตัวเรา แต่ผมมีอีกหนึ่งวิธีที่เปิดแอร์หน้าร้อนนะครับ เดี๋ยวรับชมครับ
สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำเปิดแอร์หน้าร้อนยังไง ไม่ให้แอร์เราทำงานหนัก ผมก็จะแนะนำให้เราเปิดพัดลมไปด้วย เราต้องเงยหน้าพัดลมขึ้นไปบนเพดานนะครับ พัดลมเราเงยหน้าขึ้นสุดขนาดไหน เราเงยหน้าพัดลมเราขึ้นให้สุดเลยครับ เพื่อนำความเย็นขึ้นไปเพื่อให้อากาศร้อนลดลงนะครับ วิธีการเปิดพัดลมหน้าร้อน และแอร์เราก็ไม่ต้องทำงานหนักด้วยนะครับ เราลองทำวิธีนี้ดูนะครับ ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณครับ